แฟนเพื่อนๆมาให้กำลังใจในวันพิเศษพี่อ้ำเยอะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนวันเกิดทุกปีเรามีกิจกรรมอะไรอยู่ไหมคะ
ปกติมันเกิดทุกปีก็จะไม่ไม่มีอะไรจัดตรงวันเกิดอยู่แล้วเพราะวันเกิดชอบอยู่นิ่งๆจะจัดวันที่หกที่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้เห็นว่าเพื่อนๆมาแล้วแล้วก็อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วแต่เราก็ไม่มีอย่างงานนะคะวันนี้เราก็ไม่มีพิธีเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้มันเงียบๆที่สุดในเดือนนี้ค่ะ
เหมือนวันนี้ก็เป็นวันพิเศษด้วยเปิดตลาดด้วยเพื่อนๆมารวมตัวให้กำลังใจด้วย
ใช่ค่ะเพื่อนๆก็ทนร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆก็มากันอย่างเงี้ยคุณพ่อก็มา
อย่างเซอร์ไพรส์เป็นไงหรือว่าแบบเรารู้อยู่แล้วว่ามีคนที่รักเรามาให้กำลังใจเรา
รู้รู้ว่าต้องมีเพื่อนมาแน่ๆรู้ว่ามีเพื่อนมาแน่ๆ
อย่างบรรยากาศเป็นแฟนยังไงพี่อ้ำบอกว่าคนมาแบบอ่ะยังเป็นคำว่าแบบว่าอ้ำห้างแตกได้ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะคะก็ อย่าเบื่ออ้ำนะเพราะต้องเจออ้ำทุกเดือนเลยอ่ะก็บอกว่าจะมาทุกที่ที่อ้ำไปนะคะ
อย่างเรื่องอายุเรามีซีเรียสไหมคะหรือว่าแบบเหมือนโดน
อายุเหรอ
คนแซวบนเวทีมาตุมแซวบนเวทีเรื่องอายุ
มันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเราเรามองกระจกแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเออเราก็โตขึ้นเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นไปตามวัย
แต่ แต่เรารู้สึกว่าร่างกายและหัวใจจิตใจเราอ่ะมันก็ยังเด็กๆอยู่ไม่ได้อะไรอะค่ะ
เราสตาร์ทอายุไว้ที่เท่าไหร่พี่อ้ำ
ถ้าให้เลือกได้
สิบแปด
ยี่สิบแปด
เอาตอนไหนก็ได้ที่ไม่เหี่ยว
เออ
เออก็คือแบบว่าแบบใจเป็นวัยรุ่นแบบว่ายังแบบ
ใช่ใช่อาจจะมีความรู้สึกว่าอ้ำยังเด็กอยู่เลยอ้ำยังคุยเรื่องแบบเด็กๆอ้ำยังแบบว่าคุยกับเพื่อนสนุกสนานคืออย่างอ้ำอาจจะไม่มีลูกไม่มีสามีอะไรเงี้ยอ้ำก็เลยจะมี
สดใสเสมอ
มันอาจจะไม่มีปวดหัวอะไรเงี้ยแล้วอ้ำก็มีความสุขในทุกๆวันด้วย
ของขวัญให้ตัวเองปีนี้นะครับพี่อ้ำไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไรให้ตัวเอง
อืม
ไม่ได้อยากได้อะไรพิเศษด้วย
มีเพื่อนเนาะแก๊งเพื่อนๆอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือเด็กๆเราอยากได้นู่นได้นี่แต่โตขึ้นมาแล้วมันก็ไม่เห็นอยากได้อะไรเลยอ่ะมันก็คือ เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีไปทำบุญที่ไหนบ้างไหมครับ
เดือนนี้ไม่ได้เลยค่ะเลยต้องไปก่อนไปก่อนมาแล้ว เดือนตอนนี้นี่
แต่เราเห็นพี่อ้ำโอนช่วยเหลือตลอดเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไร
ก็พยายามช่วย เท่าที่ทำได้อาจจะไม่ได้มากมายเพราะเราก็มีหลายที่มากๆก็กระจายกันไปก็อยากให้ทั่วถึง
อย่างกรณีน้ำท่วมล่าสุด ก็เราก็ยื่นมือช่วยด้วยพี่อ้ำเห็นเหตุการณ์แล้วเป็นยังไงบ้าง
หดหู่เศร้ามากเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรานึกว่าเป็นบ้านเราอ่ะ ต่อให้เรามีเงินนะ มันก็ไม่เหลืออะไรมันมันต้องการกำลังใจต้องการการ support ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ได้ร่วมกับพี่เอ จัดของ
คืออ้าวไปกับพี่เอก่อนแล้วพี่เอเขาก็พอไปดูข่าวพี่เอเขาเศร้าเขาก็จัดรถขึ้นมาเขาก็ชวนอ้ำเขาบอกโอเคอ้ำเอาของไปฝากนะแต่อ้ำมันสั่งเยอะเกินไปอ้ำก็เลยต้องเช่ารถของอ้ำเองคันหนึ่งต่างหากเพื่อใส่ของอ้ำไป
เออ
ของอ้ำเยอะไปหน่อย
แต่ว่าประชาชนที่ได้ที่นู่นก็ได้รับเรียบร้อย
คิดว่าได้รับ
โอเค
ขอบคุณมากนะคะที่มาวันนี้ขอบคุณนะคะซื้อทานอะไรยังไปซื้ออะไรยัง
ได้เลย
เดี๋ยวหลังจากนี้เลยค่ะ
รอสัมภาษณ์ให้เสร็จ